ภรรยาสมบัติ เมทะนี เผยสาเหตุสามีเสียชีวิต วินาทีสิ้นใจได้ยินเสียง วงการบันเทิงและแฟนคลับต่างร่วมแสดงความไว้อาลัยกับพระเอกตลอดกาลสมบัติ เมทะนีที่ล่าสุดในวันนี้ 18 สิงหาคม 2565 มีการแจ้งข่าวการเสียชีวิตของท่านในวัย 85 ปี หลายคนนั้นต่างก็พากันร่วมไว้อาลัยและระลึกถึง ย้อนดูผลงานและอ่านประวัติที่ไม่ธรรมดาของสมบัติ เมทะนี และล่าสุด ตุ๊ก กาญจนาภรรยาของสมบัตินั้นก็ได้เปิดเผยผ่านทางสื่อหลังจากที่สามีนั้นได้เสียชีวิตว่า สามีนั้นได้หลับและเสียชีวิตไปเฉยๆเลย ไม่มีอาการป่วยผิดปกติอะไร โรคที่เป็นอยู่ก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไร เป็นเกี่ยวกับการได้ยินหลงๆลืมๆตามอายุเท่านั้น เมื่อวานสามียังไปทำงานอยู่ปกติกลับมาก็ปกติแต่เช้าวันนี้ 6 โมงเช้าก็พบว่าเสียชีวิตแล้ว ซึ่งก่อนพบว่าเสียชีวิตก็ได้ยินเสียงเขากรนดังๆ จากนั้นภรรยาก็เรียกแล้วเขาก็หลับไป ทั้งนี้ทางครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตแต่อย่างใด ขอร่วมแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ